ต่อจากนี้จะซื้อใครครับ เช็คดูดีๆครับ กลัวเหลือเกินครับ กลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะครับผม ล่าสุดครับเลียมดีแลบครับ คนนี้เนี่ยโอ้โห ถ้าได้มาจริงๆนี่แอดกลัวมากๆเลยครับ เท่าที่ผมเป็นเด็กผีมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วผมกล้าบอกเลยว่ากองหน้าแมนยูตอนนี้เนี่ยเป็นชุดที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่ผมเคยเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเลยครับ เรามีเซิร์กเซ่เรามีฮอยลุนครับ ในดิวของเซิร์กเซ่นี่ยังพอไหวนะครับ ทั้งสไตล์การเล่นอะไรอย่างถึงแม้ว่าจะยิงประตูน้อยแต่ แต่นี่คือฤดูกาลแรกของเขาครับ แต่ลายหลังครับลาสมุสฮอยลุนนี่ไม่ไหวแล้วจริงๆครับ ไม่ต่างอะไรจากสากกระเบือเคลื่อนที่ครับ และฝากความหวังอะไรไม่ได้เลยนะครับผม แม้อายุยังน้อยครับ ใครๆก็บอกอายุยังน้อยมีสิทธิ์พัฒนาฝีเท้า แต่อย่างไรก็ตามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมใหญ่นะครับ ไม่ใช่ทีมที่ต้องมารอเวลากับนักเตะเพียงแค่คนใดคนหนึ่งครับ ต้องตามหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ที่สามารถผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำสักทีครับ ทุกคนรู้ว่าเราต้องซื้อใครก็ได้ เราต้องซื้อเข้ามาเข้ามาเพื่อทดแทนที่มีอยู่ เพราะที่มีอยู่มันไม่ไหว แต่เดี๋ยวก่อนครับ หันกลับไปดูข่าวตอนนี้เนี่ยหนักไปที่เลียมดีแลบนะครับ เจ้านี่มาได้ไงเนี่ย ถ้าได้มาจริงนี่เสียวนะครับผม เพราะแกทรงเหมือนฮอยลุนตอนแรกๆเลยนะครับ กลัวซื้อมาแล้วจะซ้ำรอยฮอยลุนซะมากกว่านะครับผม เมื่อค้นประวัติของอดีตหัวหอกดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้รายนี้ดูดีๆแล้วพบว่ามาตรฐานการทำประตูของเขาเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะเพิ่งมายิงประตูได้ระดับเลขสองหลักเนี่ยในซีซั่นนี้เองนะครับผม เราจะเสี่ยงกับกองหน้าแบบนี้อีกแล้วเหรอ คิดดีๆนะครับ บอร์ดบริหารของแมนยูตอนนี้เนี่ยมีทั้งวิกเตอร์โอซิมเฮน วิกตอร์โยเคเลส แฮร์รี่เคนที่เราเป็นข่าวด้วยครับ เราไปทุ่มซื้อนักเตะที่การันตีผลงานพวกนี้มาเข้าสู่ทีมด้วย ดีกว่ามาลองของกับนักเตะดาวรุ่งและนักเตะโปรไฟล์ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ดูถูกครับ แต่ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ต้องมาซ้ำรอยครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับผมแล้วครับ ไปเอาโยเคเลสก็ได้ โอซิมเฮนก็ได้ ถ้าได้แฮร์รี่เคนมายิ่งดี อย่าไปเสี่ยงกับเลียมดีแลบเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลา